สวัสดีครับ มาต่อกันเลยนะครับ เป็นคลิปที่สองจากวางหนึ่งนะครับ เอ่อมาช่วงนี้ก็เข้าสู่เขตอำเภอสำโรงแล้ววันนี้เป็นอำเภอที่มีโรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับสำโรง เป็นอำเภอเล็กๆนะครับ แต่ว่า แผนแม่บททางยุทธศาสตร์ของอุบลนั่นก็คือจะเป็นอำเภออุตสาหกรรมนะครับ ประกอบด้วยโรงสีนะครับ ด้านซ้ายมือของเราโรงสีใหญ่ๆเยอะครับ แล้วก็โรงงานพวก ธุรกิจโลจิสติกส์ต่างๆนะครับ โรงงานขนส่ง โรงงานหล่อเสาไฟฟ้านะครับ สเต็กนะครับ เอส ที อี ซี นะครับ หน้านะครับ <coughs> ว่าว่าหลายแสบคอเลยเด้ เอาค่อยๆเนาะ <laughs> อ้าวเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งทัศนียภาพไปก่อนเนาะ เอาไปผ่านอำเภอจังค่อยบรรยายดีกว่า อ่า ช่วงนี้ก็ฟังเพลงกันม่วนๆซะก่อนครับอ้าวให้ฟังเพลง สุเทพวงศ์กำแพงดีกว่า น่าจะไม่มีลิขสิทธิ์ป่ะถ้ามีก็เดี๋ยวสิได้ไปลบคลิปออกคือเก่าแล้ว <laughs> ลบเพลงออกจากคลิปคือเก่าแล้วเนี่ย อ้าวฟังเพลงลูกกรุงม่วนๆพี่น้องทั้งหลาย เอ่ออ่ะ ชมวิวทิวทัศน์กันสวยๆครับ เหลือสิบกิโลถึงอำเภอสำโรงครับพี่น้อง ที่ไหน ตอนนี้ครับที่เป็น ย่านโรงสีนะครับ ปั๊มอาจารย์ทองนะครับเด้อทางด้านซ้ายมือครับพี่น้องอาจารย์ทองสำโรงปิโตรเลียมนะครับ ของอาจารย์ทองข้างหน้านี่นะครับด้านซ้ายนะครับสำโรงปิโตรเลียมนะครับนี่ครับเราเห็นเป็นหม่องขายรถพร้อม แล่นสบายๆยามเช้าๆครับ เอ็ม จี แซด เอส สองพันยี่สิบ ครับ มาเป็นผู้เฒ่าแลนซ่ายังมีผู้สากับผู้เฒ่าอยู่ดอก มาเบิ่งกันมวนๆครับ เข้าสู่โต อันนี้ว่าเป็นตัวอำเภอเลยครับข้างหน้าพี่น้อง เป็นบ้านแคนนะครับ แต่ว่าก็ปัจจุบันนี้ความเจริญก็ ออกมาที่บ้านแคนนี่จำนวนมากนะครับ ถ้าตัวอำเภอสำโรงต้องเลี้ยวเข้าไปอีกข้างในนะครับ ครับข้างหน้านี่คือบ้านแคนนะครับ คือความเจริญของตัวอำเภอสำโรงเนี่ยจะออกมาอยู่ที่บริเวณบ้านแคนซะส่วนใหญ่นะครับเนี่ยโรงพยาบาลอะไรต่างๆก็อยู่บนทางหลวงสายหลักนะครับสองหนึ่งเจ็ดแปดแต่ว่า นี่ก็เป็นปั๊มใหม่ของอาจารย์ทองนะครับดีไซน์ทันสมัยทีเดียวนะครับ สีแดงเอสโซเลยนะครับปาดโทไฟดิจิตอลพร้อมนะมีเล็กน้อยโบกเข่าอีกต่างหากนะครับ เป็นปั๊มที่เราขยายมาจากปั๊มในตัวทางเขาอำเภอสำโรงอีกทีหนึ่ง ครับอันนี้ก็คือบ้านแคนตลาดบ้านแคนนะครับ เป็นชุมชนการค้าของอำเภอสำโรงปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวผมจะออกขวาหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้จะมีรถ เอ่อ ออกมาจากข้างทางจำนวนมาก เพราะว่าทางอำเภอสำโรงเขาอยู่ข้างในนะครับต้องเข้าไปอีกสามกิโล ตามป้ายที่พี่น้องเห็นนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับ เราต้องออกขวาเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าตอนนี้จะมีย่านชุมชนคนก็จะมาจับจ่าย ใช้สอยมาซื้อของเซเว่นโลตัสนะครับ ทวีกิจ เขาน่าจะเยอะนะครับอำเภอสำโรงนะครับ เข้ากับแลนออกหัวจังหน่อยเพื่อความปลอดภัยครับ เดี๋ยวเกิดแคทแลนออกมาเนี่ยมันสิเป็นคนดีนะครับ นี่ครับทางเขาอำเภอสำโรงนี่ทางรถปิกอัพคันนี้เดียวตีไฟเลี้ยวเข่านี่ครับพี่น้องทางเข้าอำเภอสำโรงนะครับ อันนี้เราตรงไปก่อนนะครับ จะได้ไปสุดเขต สำโรงที่บริเวณรอยต่อจังหวัดอุบลและศรีสะเกษนะครับ ก่อนจะตัดคลิปเป็นคลิปที่สามเข้าสู่อำเภอ โนนคูนนะครับเบญจลักษ์แล้วก็กันทรลักษ์ นะครับ เป็นหาคลิปไปนี่เบิ้งกันสะใจเลยพี่น้อง การแล่นรถของ เอ็ม จี แซด เอส Channel ของเราครับผม อันนี้เลยสำโรงมาแล้วก็สิเข้าสู่ พื้นที่นะครับรอยต่อของอุบลกับศรีเกษครับ อ่าปั๊ม พี ที ใหม่นะครับ แต่ก่อนเป็นนอนแบรนด์ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น พี ที แล้วนะครับ ข้างหน้าโค้งหน้านี้นะครับ บ้านหวานครับ พี ที บ้านว่านนะ พี่น้องชมรมมิตรภาพไร้พรมแดนทุกท่านก็เบิ่งกันม่วนๆครับวันนี้ผ้าเลาะเซิร์น อุบล วารินตอนใต้เลยครับเด้อ เดี๋ยวมือหลังมาสิมีตอนเหนือนำทางเครื่องในทางยโสไปเบิดนะครับ ตอนนี้เรามีอุปกรณ์ยึดกล้องแล้วนะครับ ไปหมด ถ่ายทอดความสวยงาม ของบรรยากาศงามๆนะครับ พี ที ใหม่นะครับแต่กี้เป็นปั๊มนอนแบรนด์แล้วเปลี่ยนเป็น พี ที ครับ ก็เรียก พี ที บ้านว่านเนาะ บ้านว่านนี่ครับเป็นปั๊มใหญ่ของอำเภอสำโรงอีกปั๊มหนึ่งนะครับ บ้านว่านนะครับบ้านว่านนี่ก็ลัดไปออกบ้านแค้นได้นะครับลัดไปออกสำโรงได้คือกัน แต่ว่าสิเข้าไปทางในเนาะ เข้าซ้ายไปข้างใน เมื่อกี้เฮียตี๋กับมาอยู่แต่ว่าทางมันขี้ลายหลายก็เลย บ่ค่อยได้แล่นแล้วนี่ครับเส้นนี้แหละวัดบ้านว่านนี่แหละเขาวัดไปแล้วก็สิมีทางซื้อทางตัดคันแท่หน้าไปออก อ่าทางด้านของ บ้านแคนนะครับ เข้าสู่อำเภอสำโรงข้างในนะครับ สำหรับสำโรงนี่ตอนใต้ก็จะเป็นท้องนานะครับ เป็นท้องนาส่วนใหญ่เขียวขจีนะครับอุดมสมบูรณ์เนาะ มีลำห้วยแคนกับ ให้ความอุดมสมบูรณ์รอเลี้ยงตลอดเวลานะครับอ่า นี่ก็จะเป็นโรงงานขายของเก่านะครับ น้องมดหมูมดจังมาทำงานอยู่นี่นะครับ สาวยโสคนโก้นะครับ นี่เอ้าฝนตกได้จังไหนนอบาดนี่เฮ้ยพี่น้อง อย่างนอบาดนี่หนาหนาวฝนตกบาดนี่ โอ้ย หมดเลย อ้าวถือว่าเป็นน้ำมนต์จากฟากฟ้านะครับ เทวดาเพิ่นพรมน้ำมนต์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย มวนๆกันครับฝนตกหนาหนาวยังว่าโอ้เงินคือกันละครับ อ้าวตกก่อนเดี๋ยวระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติของ เอ็ม จี กับสิเฮ็ดเวียก เฮ็ดงานเอาแสะๆในจังน้อย มันจังสิบ่ รบกวนกล้องเนาะเอออีกสี่สิบกิโลจะถึงกันทรลักษ์นะครับ อันนี้ก็สิเข้าสู่ รอยต่อระหว่าง อ่า อุบลกับศรีสะเกษนะครับทางหน้านะครับ บ้านหนองไฮนะครับครึ่งทางนะครับ ตอนนี้เราก็ พาพี่น้องมาถึงบริเวณโรงสีใหญ่นะครับ บ้านหนองไฮแล้วนะครับ มีงานบวชต้นนี้ควายงานบวชพี่น้องงานบวช อ้าว อ้าวละครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ รอยต่อ ระหว่างอุบลศรีเกษนะครับเลยบ้านหนองไฮไปก็จะเข้าสู่เขตจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ก็เข้าสู่ ดินแดนรอยต่อ นะครับของ อุบลศรีเกษครับ ยังเป็นถนนซีเลนอยู่งามๆนะครับ หลุมหลายจักหน่อยครับช่วงนี้สิบล้อหลายเขาลงลงสีนะครับเนาะเอาเขามาขาย ถนนกับเพชรเท่าไรกับเพศเท่านั้นแต่โอ้ยว่า บรรทุกน้ำหนักเกินกันหลายครับเอ้า อ้าว เลยมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ เข้าสู่ถนนตัดใหม่นะครับนี่ซีเลนต่อช่วงนี้แล่นมวนๆเลยครับนี่ลาดยางใหม่นิ่มสบายกับ เอ็ม จี แซด เอส สองพันยี่สิบ ของเรานะครับ เข้าสู่บ้านหนองไห้นะครับบ้านหนองไห้นี่จะสมัยก่อนเป็นเชิงทาง ระหว่างกันทะลักกับอุบลนะครับ รถแล่นไว้ขึ้นอย่างนี้ทั้งหลังมาจีดากแล้วบัดนี้ อ่ะลบออกใส่ให้เราก็ ครับผม แล่นไว้ขึ้นอย่างได้ปิกอัพก็ได้เดี๋ยวนี้พี่น้อง สมัยนี้เขาว่าปิกอัพมาหนึ่งเลย ขั้นลากะราคาขั้นหนึ่งกับแพงกว่ารถเท่าไหร่เติบ ซี่ประตูจะจ่อก็ล้านสองล้านสามเลยเด้บาทนี้ อ้าว จักมันแพงย้อนยังวุ่นนี่ เครื่องเครื่องเก่าๆนั่นแหละอีซูซุเอ้า อ่านะครับตอนนี้เข้าก็แล่นสบายๆก่อนนะครับเข้าสู่บ้านหนองไฮแล้วนะครับ บ้านหนองไฮนี่ก็จะเป็นที่ตั้งของโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอสำโรงนะครับสำโรงวิทยาคารนะครับ อาจารย์ทองกสิสอนอยู่นี่แหละกับน้องนุ่นนะครับ นี่ครับด้าน ขวามือนะครับเด้อด้านขวามืออ่ามีทางเข้าไปโรงเรียนสำโรงวิทยาคารไปยังไงครับพี่น้องเห็นไหมครับโรงเรียนสำโรงวิทยาคาร นี่ครับนี่โรงเรียนประจำอำเภอเพิ่นมาอยู่ไกลฮอดพี่นะครับอยู่ไกลนี่สำโรงวิทยาคารนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปตัดคลิปกันตอนเข้าสู่จังหวัดศรีสะเกษแล้วกันนะครับ อ่าเพื่อจะให้พี่น้องได้ชมกัน แบบเต็มอรรถรสนะครับตอนนี้ มาจะสุดเขตอำเภอสำโรงแล้วนะครับผ่านทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งเจ็ดแปดนะครับวิ่งสบายๆชิวๆทีเดียว อากาศก็กำลังงามๆนะครับมีน้ำฝนจากฟ้าพรมมาให้แล้ว ฟังเพลงสุเทพวงศ์กำแพงเย็นๆครับ สบายๆขิ้งเนาะเออช่วงนี้ ครับ นี่นะครับจักหน่อยเข้ากระสินเข้าเขตศรีสะเกษแล้วครับข้างหน้านี่นะครับ เดี๋ยวผมจะซิดสายซะก่อนนะครับรถ น้ำกลมาหลายครับ อ้าว นี่ก็เป็นร้านอาอาหารนะครับ ร้านสบาย สะพานเกวียนนะครับ เปิดใหม่นะครับ อยู่ระหว่างทางอุบลศรีสะเกษเลยนะครับ แล้วก็ทั้งหน้าเนี่ยพี่น้องโค้งหน้านี่จะเป็นสุดเขตอุบลเท่านะครับเด้อสุดเขตจังหวัดอุบลราชธานีเข้าสู่จังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็ไปพบกันในคลิปที่สามนะครับ บ้านหนองหินนะครับ เป็นรอยต่อระหว่าง อุบลกับศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าสู่จังหวัดศรีสะเกษในโค้งหน้าแล้วนะครับ ก็ พี่น้องที่ติดตามมาก็ติดตามกันต่อไปในคลิป ที่สามสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้น่าจะมีประมาณ ห้าคลิปห้าอำเภอนะครับ งามๆนะครับ สวยๆก็ เป็นการพาพี่น้องมาเที่ยว ผ่าน เอ็ม จี แซด เอส สองพันยี่สิบ ของเรานะครับ สนุกสนานกับรถยนต์ คู่ใจของเราครับ นี่แหละครับป้ายในพี่น้องสุดเขตอุบลมองนี่นะครับนี่ เห็นไหมครับ เอาเขตจังหวัดศรีสะเกษแล้วเด้อบัดนี้นี่สุดเขตอุบลอยู่ห้องนี้ครับนี่นี่ นี่เข้าศรีสะเกษแล้วนะครับเอาละครับพบกับคลิปต่อไปพี่น้อง